ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทอแสงมิวสิคสุรินทร์อยู่นะครับ ตอนนี้มีตู้ลำโพงมาสี่ใบ ตัวนี้เป็นออเดอร์สี่นะครับ ไม้แน่นๆ ไม้หนาๆ ไม้ 20 มิลเลย ตู้ใหม่ๆ เลยนี่ ออเดอร์สี่ มีอยู่สี่ใบ นี่ สภาพสีสวยมากนี่ ดูสี โอ้ย สวยนี่ ดูครับนี่
สี
นี่ ดูครับนี่
ประกอบสี
สภาพสีสวยมากเลย ดูนี่ตู้ มีอยู่สี่ใบนะครับนี่ เดี๋ยวกำลังจะถอดดอก ดอกพอดีลูกค้าที่น่าจะจังหวัดชุมพรนะครับ แกเอาแล้วสี่ใบ นี่ ดูตู้ครับ ดูสี โอ้ สวยมากนี่ มีอยู่สี่ใบนะครับ เอาใบละ 1,700 บาทนะครับ ท่านใดสนใจ ออเดอร์สี่ ใหม่ๆ สวยๆ เลยนี่ นี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายหน้าให้ดู เดี๋ยวถอดดอกอยู่ นี่ เป็นดอกตัวไอ้ดีไวซ์ 800 วัตต์ ดอกลูกค้าเอาแล้วทั้งสี่ดอก นี่ครับ เดี๋ยวถอดดอกออก เดี๋ยวให้ดูห้องข้างในมัน ใบละ 1,700 นะครับ ตู้เปล่า ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ สภาพสวยมาก ใหม่ๆ เลย ดูขอบเหล็ก ยังไม่มีรอยถลอกเลย เดี๋ยวมาดู เอาออกดิ น็อต
เดี๋ยวค่อยเอาออก
นี่ดอก นี่นะครับ ห้องมัน เป็นออเดอร์สี่ อึ๊บ อ้วนตั้งขึ้นหน่อยดิ จะถ่ายหน้ามันให้ดู บอสตั้งขึ้นทางนู้น เออ นี่ เป็นหน้าผ้า เป็นหน้าผ้านะครับนี่ นี่เป็นหน้าผ้า ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ ติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่ มีอยู่สี่ใบ นี่เป็นไอ ไม่ใช่หน้าผ้า เป็นฟิลเตอร์ โอ้ย พูดผิด นี่เป็นฟิลเตอร์เนาะ ตะแกรงฉีก นี่เป็นฟิลเตอร์ ใส่ฟิลเตอร์ เอามีอยู่สี่ใบนะครับนี่ สวยๆ เลย ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ 0842038182 นะครับ ใบละ 1,700 บาท เป็นออเดอร์สี่ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูนะครับ ตลับเมตรอยู่ไหนครับ โอ้โห มาแล้วครับ ตลับเมตร โอ้ย ยอด เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูนะครับ กว้าง 54 ยาว 80 นะครับ 54 80 สูง 60 สูง 60 54 80 60 ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ออเดอร์ 4 มี 4 ใบ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็นตู้เสียงกลาง 2 คูณ 2 คูณ 2 เป็นดอก 200S Network Armature ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ 12 นิ้ว เดี๋ยวผมถอด เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เป็นดอก 200S เหมือนกัน แหลมตอง 8 ดอกใหม่ๆ เลย ดอกใหม่ๆ เลยตัวนี้ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ชุดนี้เป็นออเดอร์ 4 นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้ตู้เอี่ยมละออ นี่ เอี่ยมละออ เป็นไอ้เจบิน เจบินนอน นี่ สวยๆ เลย เอี่ยมละออ ดูไม้แน่นๆ สวยๆ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะ เอี่ยมละออนี่มีอยู่ 8 ใบนะครับ นี่ นี่ดู ตะแกรงปั๊มสวยๆ เลย นี่ มือจับเหล็ก นี่ดอกจะเป็นดอกรุ่นนี้ ทาดา J118 มี 8 ใบนะครับ ดอกเดิมๆ เลย นี่ มี 8 ใบ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ตัวนี้ดอกใบละ 3,200 ตู้ขายใบละ 1,900 นะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ตู้สวยๆ เลย เอี่ยมละออ มี 8 ใบ ตะแกรงปั๊ม มือจับเหล็ก โอ้ย อย่างสวย ข้างในบุพรมอย่างดี ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ 0842038182 ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามทอแสงมิวสิกสุรินทร์อยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูดอก 12 นิ้ว สวยๆ เลย นี่ จะมีคาเนะ คาเนะ
ไหน
แหลมก็คาเนะ นี่สวยๆ เลยนี่ ใหม่ๆ นี่
12
แหลมก็คาเนะ นี่ สวยๆ เลยครับนี่ ส่วนใบนี้นี่จะเป็นดอก 200S นี่ แหลมก็จะเป็นคาเนะ 200S สวยๆ เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าตัวไหนนะตูด เดี๋ยวถอดตูดมาให้ดูนะครับ ว่าเป็นตัวไหน
ยกมายกมาช่างยกมา
เดี๋ยวถอดตูดให้ดู ไม่ต้องเจาะหน้าดอกนะครับ ช่าง ไม่ต้องเจาะหน้าดอกนะครับ
ไม่ต้องเจาะโชว์นะ
ไม่ต้องเจาะหน้าดอกโชว์
ยก
ยกดอกมาดูครับ ยกดอกมาดู
นี่
ยกดอกมาดูครับ ตูดตัวไหน หันตูดมาครับ นี่ครับเป็นตูดตัวนี้นะครับ
ทางนี้ตูด
เป็น K21 12 นิ้ว ตัวนี้เอาใบละ500นะครับ มีอยู่2ใบ ใบละ500นี่ สภาพคือใหม่ๆเลย K21 เดี๋ยวดูดอกนี้นะครับ จะว่าจะเป็น
ดึงกัน
200S นะครับ นี่เอาเปิดตูดมาดูครับ นี่นะครับ 200S ใหม่มากนี่ใหม่มากเลย นี่ 200S นะครับอู้ใหม่กิ๊บเลยนี่ นี่ ตัวนี้ใบละ1,000นะครับ ตัวนี้ 200S คือสภาพใหม่กิ๊บนี่สวยๆเลยดูหน้าดอก ดูขอบโอ้โหตัวนี้ 200S จะมีอยู่4ใบนะครับ 200S จะมีอยู่4ใบ ไอ้แหลมคาเนะนี่แหลมคาเนะนี่ใหม่ๆเลย
อันนี้ฮอนด้า
แหลมคาเนะ เดี๋ยวมีแหลม PA ไหมครับนี่
นี่
อ๋อ PA จะมีอยู่2ตัว นี่ครับแหลม PA มีอยู่2ตัว นี่คาเนะนะครับ ตัวนี้เลยนี่ เอาตัวละ350นะครับแหลมคาเนะตัวนี้คือมันใหม่ใหม่มากนี่
200ได้ไหม
ตัวละ350นะครับนี่ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ไอ้ดอกนี้500ดอกก็ใหม่ๆไอ้ 200S ก็ใบละ1,000ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่
เหมือนกันละพัน บาท12เอาที่นี่ซื้อมา1,200
นี่ต้อง8ตัวละ450ต้อง8ตัวละ450นะครับนี่ มี2ใบ
บาท12
ตู้ครับตู้นี่ตู้
20 บาท
ตู้เสียงกลางนี่ครับแบบนี้เลยนี่ตู้เสียงกลางแบบนี้เลย มันจะมีไอ้ที่ตั้งขาตั้งอ่ะ แล้วมันจะมีหูจับทุกใบเลย นี่ ไม้น่าจะเป็น10 มิลตู้ใบละ200นะครับท่านใดอยากได้ นี่ ตู้เปล่าใบละ200นี่
ของ
ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ ตู้เปล่าใบละ200นี่ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ขอบคุณครับ ครับผม ดอก SA 1,200 วัตต์อย่างสวย นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใหม่ๆเลย นี่ โอ้ย สวยมากเลย สวยมากเลย มีใครหาอยู่ไหมเนาะ SA ตัว 1,200 วัตต์ เดี๋ยวจะแกะให้ดูตูดมันนะครับ อย่างจ๋วยเลย โอเค นี่ สวยๆเลยครับนี่ ใหม่กริบเลย นี่ นี่ เดี๋ยวยกหน่อย นี่ โลโก้เขานี่ SA Sound Standard Audio 1812 SL 8 โอห์ม 1,200 วัตต์ นี่สวยมากครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ ครับผม เดี๋ยววันนี้มีตู้ 2 คูณ 1 2 คูณ 1 นี่กำลังถอดดอก เป็นดอก 200S นี่ตู้เปล่าใบละ 1,500 นะครับ ตู้เปล่าใบละ 1,500 ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นี่ เป็นแขวนสี่จุด แน่นเปี้ยะ นี่ดอก 200S นะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ 200S ใบละ 900 นะครับ ใบละ 900 ดอกเดิมๆ ใบละ 900 บาท ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ แหลมจะเป็น NTS 510 เดี๋ยวแกะดู แกะออกไหม เป็นสองไดนะครับตัวนี้ ออกมาแล้ว นี่ เป็นคานิ เอาคานิ ไม่ใช่ NTS เอ้ย เป็นคานิ WR 510 นี่นะครับ ตูดสองได ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไอ้ดอก 200S ใบละ 900 ใบละ 900 ดอกเดิมๆ ไอ้ไดแหลมนี้ ขายได ขายตูดละ 500 บาท ตูดละ 500 บาทนะครับ ปากก็ 500 ครับ ปากก็ 500 เป็นไดคู่ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ขอบคุณนะครับ นี่ สวยเลย